รับเงินล่วงหน้าในที่ในกรณีที่ร้านค้าได้ขายก๊าซในราคาเดิมให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ผู้ค้ามาตราเจ็ดทุกรายนะครับอยู่ข้างหลังนั้นก็จะเปิดรับในการทำสัญญาแล้วก็ผู้ค้าก๊าซที่กำลังเดินทางมาก็คงจะจะให้มาตราและมีภารกิจในการส่งเสริมให้ความรู้ความเข้าใจด้านพลังงานให้แก่ผู้บริโภคผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกี่ยวข้องประเภทร้านจำหน่ายก๊าซ เนื่องจากมีนโยบายของรัฐบาลในการปรับขึ้นราคาให้ก๊าซปิโตรยี่สิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์ต่อกิโล โดยการปรับขึ้นนั้นจะปรับขึ้น ห้าสิบสตางค์ต่อกิโลต่อเดือนนะครับซึ่งการปรับขึ้นราคานั้นทาง รัฐบาลได้จัดทำโครงการบรรเทาผลกระทบผู้ที่มีรายรายได้น้อยนะครับกลุ่มที่ใช้ไฟไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยต่อเดือน และผู้ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ กลุ่มที่สามก็คือร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารนะครับซึ่งมีผลกระทบในการใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลวเป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารแล้วก็กลุ่มเหล่านี้ก็สามารถซื้อก๊าซในราคาเดิมก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันนะครับอีกประการหนึ่งอาจจะเป็นมาจากเรื่องของผู้ใช้ก๊าซปิโตรเลียมเหลวประเภทครัวเรือนรายได้น้อยซึ่งมีปริมาณการใช้แก๊สที่น้อยนะครับอาจจะ
ท่านวิทยากรและผู้ประกอบการร้านจำหน่ายก๊าซที่เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านครับ
สามเดือน
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาผู้ประกอบการร้านจำหน่ายก๊าซในจังหวัดสงขลาตามโครงการผลจากการรายงานของท่านพลังงานจังหวัดทราบว่าการสัมมนาในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ประกอบการร้านจำหน่ายก๊าซที่เข้าร่วมโครงการบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาร้านจำหน่ายก๊าซได้พบกับตัวแทนผู้ค้ามาตราเจ็ดเพื่อดำเนินการ ทำสัญญาเพื่อรับเงินสำรองจ่าย ต่อไป ในการที่รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับราคาก๊าซนั้นผมถือว่าก็มี ความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพราะราคาก๊าซนั้นในปัจจุบันนี้ก็ ก็คือพี่น้องประชาชนผู้ใช้ก๊าซทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายก๊าซเองทั้งผู้ ผลิตก๊าซมาจำหน่ายตามมาตราเจ็ดหรือว่าผู้ ที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ใช้ก๊าซในการหุงต้มในครัวเรือนนั้นก็เป็นช่วงที่ มรสุมเข้ามาในภาคใต้ของเราแล้วเริ่มจะมี ฝนเข้ามาเป็นจำนวนมากตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสองนี่ก็ต้องฝาก พวกเรานั้นท่านจะได้เมื่อไหร่ใช้เวลากี่วัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการทำความเข้าใจระหว่าง ผู้ประกอบการจำหน่าย ผู้ค้าตามมาตราเจ็ดและก็ผู้แทนจากกรมธุรกิจพลังงานทั้งสามหน่วย
ตามขั้นตอนต่างๆเพื่อขายก๊าซหุงต้มในราคาเดิมให้กับผู้มีสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงต่อไป
มาอยู่
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการสัมมนาผู้ประกอบการร้านจำหน่ายก๊าซที่เข้าร่วมโครงการบรรเทาผลกระทบการปรับราคาขายปลีกก๊าซปิโตรเลียมเหลวในจังหวัดสงขลา
หนึ่ง นายชาติชายธรรมรุณ ผู้จัดการเขตการขายภูมิภาคของบริษัทปตท นางสาวสุภการวิทิตวโรดม ผอ.ส่วนตรวจสอบของกรมธุรกิจพลังงาน และนายอำนาจนพละ ผู้จัดการฝ่ายการขายของบริษัทยูนิตและสยามแก๊ส ค่ะ ขอเรียนเชิญนายชาติชายธรรมรุณและนายอำนาจนพละ ผู้จัดการฝ่ายการขายบริษัทยูนิตและสยามแก๊ส ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วิทยากรที่ได้รับความกรุณาจากผู้ค้าบริษัทปตทจำกัดค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะคือคุณอำนาจ นนพระนะคะผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทยูนิแก๊สและสยามแก๊สจำกัดนะคะ แล้วยังมีผู้แทนจากผู้แทนของผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดที่อยู่ด้านหลังซึ่งจะมาให้คำมั่นสัญญาในสินค้า เนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ทาง รัฐบาลอย่างที่ท่านพลังงานจังหวัดสงขลาได้กล่าวไว้นะคะว่าเป็นการช่วยเหลือให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยให้ใช้แก๊สในราคาเดิมเนื่องจากว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยทาง ทางกระทรวงพลังงานนะท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าราคาแก๊สหุงต้มในบ้านเราเนี่ย สิบแปดบาทสิบสามตังค์เป็นราคาที่ถูกกว่าราคามาเลเซียซึ่งขายอยู่กิโลกรัมละประมาณยี่สิบบาท ต่อไปทั้งทั้ง รอบๆของเราทั้งอาเซียนไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรเวียดนาม ตกประมาณกิโลละ
ร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร ก็คือในส่วนนี้คือเราเราคิดว่าการใช้แม่ค้าหาบเร่แผงลอยอาหารการใช้ของเขาเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลต่อเดือน เราจำกัดนะคะว่าในส่วนของการใช้เนี่ยต้อง
จะใช้ได้
ใช้ถังไม่ สมมุตินะคะว่าครัวเรือนรายได้น้อยซึ่งจะเสร็จสุดณเดือนนี้ถ้ายังไม่มีการลงทะเบียนหรือยังไม่มีการใช้สิทธิ์ถ้าในเดือนนี้ไม่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเริ่มต้นใหม่ในเดือนธันวาเป็นเริ่มต้นในเดือนธันวานะคะถึงจะใช้สิทธิ์ในว่าจะใช้กับร้านค้าใด ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคือคือพวกท่านนะคะจะได้รับรหัสนั้นตัวถ้าถ้าร้านไหนสิทธิ์ไม่มีรู้ได้อย่างไรว่าตัวเอง ใช้สิทธิ์และจะแสดงสิทธิ์ได้อย่างไรนะคะในกรณีของ ครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกินเก้าสิบหน่วยก็จะมีเลขที่มิเตอร์นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวบ่งบอกให้คุณกดรหัสเข้าไปนะคะว่าคุณจะใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่นะคะโดยในที่ผ่านมาเนี่ยเราขอให้ทางการไฟฟ้าข้อความข้างล่างรับสิทธิ์ก็ลดราคา LPG นะคะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น ไฟฟ้าถ้าถ้าไฟฟ้าคนที่ใช้ไฟฟ้าเกินกว่าเก้าสิบหน่วยก็จะไม่มีข้อความนี้นะคะ ในส่วนของ ร้านนะคะ ในกรณีของครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เช่นเช่นที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะได้รับเงินสำรองจ่ายจากผู้ค้าน้ำมันตามมาทราบว่าและจะได้รับเงินยังไงได้รับเงินเท่าไหร่ใช้สิทธิ์ใน
ร้านค้าก๊าซ มีผู้ใช้สิทธิ์เข้าไปใช้
ในร้านท่านเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยบางร้านอาจจะบอกว่าผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดโอนเงินให้น้อยทำไมไม่โอนเงินให้เยอะๆใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยขอเรียนให้ทราบนะคะว่า จำนวนเงินที่ผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดและใช้สิทธิ์มาก
ท่านมาก
ข้อมูลตรงนี้ กรมธุรกิจพลังงานมีการรายงานและมีการประสานผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดอยู่ตลอดเวลา ในข้อมูลที่เรารายงานเนี่ยเรารายงานเป็นรายอาทิตย์นะคะเพื่อให้ผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดทุกรายทราบว่า ขณะนี้เนี่ยมีผู้มาเข้ามาใช้สิทธิ์ในร้านของท่านเนี่ยเท่าไหร่
แต่ไม่มีคนเข้าร่วมโครงการ
ต้นภาคครัวเรือนเนี่ย
สิทธิ์นี้เขาก็ยังใช้ไม่ได้
ได้เจอกับผู้ค้ามาตราเจ็ด
เพราะฉะนั้นเป็นการช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบจริงๆเพราะคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยการที่จะ
ผู้ค้ามาตราเจ็ดก็คือผู้ค้าก๊าซรายใหญ่นั่นเอง นะครับโดยนโยบายของรัฐบาลเนี่ย ได้กำหนดให้
ก๊าซถังหนึ่งขึ้นไปถึงณปัจจุบันสิบห้ากิโลขึ้นไปถึงยี่สิบสองบาทห้าสิบบาทของเขาก็จะ
ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถจำเป็นที่ต้นราคาก๊าซหุงต้ม
สามารถที่จะไปซื้อไปทำอะไรได้อีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้น
จนถึงราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง
การที่ท่านเข้าร่วมโครงการกับเราเราก็หวังว่าท่านก็จะได้เป็นจิตเป็นกุศลด้วยนะคะ
ก็อยู่ที่ราวๆยี่สิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์ นะครับโดยขึ้น ใน ราคา
ในลำดับต่อไปก็
ห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมต่อเดือนนะครับขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทีนี้
จะอธิบายในการใช้สิทธิ์นะคะเพราะว่าเข้าใจว่า ท่านจะได้รับแผ่นพับยึดหน้านะคะ
ในส่วนของร้านค้าซื้อเนี่ยราคาแพงแต่ต้องไปขายกับผู้มีสิทธิ์ในราคา
ในในกรณีนี้เนี่ย ท่านอาจจะเข้าไปดูใน
เดิม
เว็บไซต์ของเราก็ได้หรือ
นะครับเท่ากับร้านค้าก๊าซเนี่ยจะต้อง
ในแผ่นพับของเราก็ได้นะคะถ้าเกิดข้อมูลที่ให้ไว้ไม่เพียงพอนะคะ
ประสบปัญหา นะครับแต่วันนี้เนี่ย ผู้ค้ามาตราเจ็ดเนี่ยก็ก็เข้ามาร่วมโครงการโดยการที่จะ
ขั้นตอนก็คือง่ายๆนะคะ คือมันอาจจะมีสองขั้นตอนในขั้นตอนการลงทะเบียนก่อน
จ่ายเงินชดเชยให้ร้านค้าก๊าซก่อนนะครับแล้วก็
ขั้นตอนการลงทะเบียนเนี่ย ผู้ผู้มีสิทธิ์ในรหัสสิทธิ์ในรหัสที่ได้รับสิทธิ์ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ครั้งแรกนะคะว่า
ผู้ค้ามาตราเจ็ดกองทุน เกี่ยวกับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
ก็คือรหัสของผู้ใช้ไฟไม่เกินเก้าสิบหน่วย
ผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือผู้มีรายได้น้อย
ผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ที่ใช้ไอ ดีที่ที่เรากำหนดให้นะคะหรือร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหาร
แล้วร้านอาหารที่ใช้ก๊าซหุงต้ม นะครับร้านอาหารร้านค้าเนี่ยทั่วไปที่ที่ทำอาหารให้กับ
นะคะก็ดอกจันแล้วก็พิมพ์ด้วยรหัสร้านค้าของท่านนะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมโทรใช้สิทธิ์ได้นะคะ
ผู้ประชาชนทั่วไป จะได้ไม่ไม่เสียการที่ราคาเนื่องจากเนี่ย
ก็ถือว่ามีการลงทะเบียนกับร้านค้าท่านแล้วนะคะ
ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ยังส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการทำสัญญาเพราะฉะนั้น
ขั้นตอนต่อไปก็คือ เมื่อ เมื่อลงทะเบียนแล้วนะคะ
ความมั่นใจที่จะได้รับเงินคืนเนี่ย
ก็จะได้รับ
ค่อนข้างจะเป็นห่วงอยู่เราถึงจัดการสัมมนาครั้งนี้
เอสเอ็มเอส ก็คือข้อความตอบกลับไป
ให้ให้เจอระหว่างผู้จ่ายเงินล่วงหน้า
ถ้าเป็น ร้านถ้าเป็นผู้ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็จะขึ้นคำว่าทางสามได้ใช้ทางร้านใด
กับ คนที่ ค้าก๊าซนะครับก็ก็ได้มาทำสัญญาให้กับผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยก็คงจะแพร่หลายมากขึ้นนะครับ
นะคะ ในในกรณีเดียวกันของร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารก็จะใช้หลักการเดียวกันลงทะเบียนเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารคำนำหน้าเนี่ยจะขึ้นด้วยคำว่าร้าน
ก็ ก็ก็เรียนเชิญนะครับร้านค้าก๊าซที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการนะครับก็สามารถที่จะศูนย์แปดหนึ่ง
นะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับในกรณีเดียวกัน
หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าสามเก้า
ตัว ตัว ร้านค้าที่ใช้สิทธิ์ก็จะขึ้นว่า
นะครับอันนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็จะรับลงทะเบียน
ร้านคือชื่อของเขาไปขึ้นทะเบียนกับร้านใด
แล้วก็จะออกรหัสร้านค้าให้ท่าน นะครับการเชิญชวนนี้
นะคะ
ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อร้านค้าก๊าซเองเนื่องจากว่า
ขั้นตอนต่อไปเมื่อเมื่อลงเมื่อมีการลงทะเบียนแล้วนะคะเมื่อมีการจะกดใช้สิทธิ์
ปัจจุบันส่วนต่างอาจจะยังน้อยอยู่เนื่องจาก ห้าสิบสตางค์ต่อเดือนเนี่ยปัจจุบันขึ้นมาสามเดือนก็บาทห้าสิบเท่านั้นเอง
ก็จะกดดอกจันเจ็ดห้าห้า ดอกจันศูนย์หนึ่งปตทดอกจันศูนย์สองคือ World Gas ศูนย์สามคือยู
แต่ว่าเมื่อ เป็นเรื่องที่ ประชาชนเริ่มเห็นส่วนต่างประชาชนก็เริ่มจะเข้ามาใช้สิทธิ์มากขึ้น
บี Gas ศูนย์สี่คือสยามแก๊ส ศูนย์ห้าคือปิกนิก
แล้วก็ถ้าร้านค้าก๊าซเข้าร่วมโครงการก็จะได้รับเงินชดเชย
ศูนย์หกคือออทิแก๊สศูนย์เจ็ดคืออี เอ พี แก๊สศูนย์แปดคือเอ็นเอส Gas ศูนย์เก้าคือ Euro Gas หนึ่งศูนย์คือคาโมนีนะคะตัวศูนย์หนึ่ง
แต่ถ้าถ้าร้านค้าก๊าซยังขายก๊าซ ใน ในราคาใหม่ กับ ตัวเลือกที่ประชาชนสามารถมีสิทธิ์เลือกเข้าร่วมโครงการร้านก๊าซเนื่องจากส่วนต่างเนี่ยถ้าสิบห้ากิโลกรัม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าท่านจะใช้ยี่ห้อใด คือรหัสของขนาดของถัง หนึ่งคือสี่กิโล
คูณหกบาทส่วนต่างสูงสุดประมาณหกบาทก็เก้าสิบบาทเพราะฉะนั้น
สองคือเจ็ดกิโล สามคือสิบเอ็ดกิโลสิบเอ็ดกิโลเนี่ย เป็นถังของเบอร์สิบซึ่งจะจะกระจายทางทาง
ถ้าร้านก๊าซของท่านขายในราคาใหม่ ก็อาจจะได้รับผลกระทบลูกค้าอาจจะหายไป
ทางปตท กำลังจะกระจายถังของเบอร์สิบสู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเพราะท่านอาจจะไม่เคย
ในทำนองนั้นก็เรียนเชิญชวนนะครับ
สองสองแปดเก้า
เห็นว่า
ศูนย์สองห้าสามเจ็ดสองสองแปดเก้าจะมีเจ้าหน้าที่ ตอบคำถามท่านแล้วก็ติดตามเรื่องเอกสารครับเมื่อโอนเงินเข้าไปแล้ว ท่านก็จะ น่าจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งไปให้ว่าได้โอนเข้ามาแล้วมีกลุ่มผู้บริโภคเยอะไหมร้านค้าหาบเร่แผงลอยเยอะไหม หลังจากนั้นเมื่อมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วทางกรมก็จะส่งเงิน เข้ามาผู้ค้ามเจ็ดซึ่งมีหน้าที่ที่จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านนะครับ สงสัยรายละเอียดอะไรอยากจะทราบเกี่ยวกับข้อ
ขอบคุณครับขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมสำหรับร้านค้าร้านจำหน่ายก๊าซนะครับที่ได้เข้ามา ร่วมสัมมนานะครับถึงแม้ว่าจะดูบางตานิดนึงเนื่องจากอุปสรรคหรือแม้ว่า ส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ทำการลงทะเบียนกับผู้ค้ามาตราเจ็ดไปแล้วสำหรับการชดเชยสำหรับผู้ใช้สิทธิ์ไปบ้างแล้วนะครับ ผู้ค้ามาตราเจ็ดนะครับก็ยืนยันอีกทุกเวทีนะครับ เวทีนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า จะ ร่วมมือกับภาครัฐนะครับกรมธุรกิจพลังงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะน้อยในช่วงการ เนื่องจากว่าความจูงใจนะครับในเรื่องของการ ลดในปรับราคาเพิ่มขึ้นอัตรา ห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมในแต่ละเดือนในช่วงแรกๆนี้อาจจะดูยังน้อยแต่เมื่อโครงการนี้เดินไปเรื่อยๆนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนสิบสามเดือนไปแล้วนะครับสยามแก๊สส่งไปหรือที่วัวแก๊สติดต่อไปอะไรก็แล้วแต่นะครับหลายคนยังสงสัยยังงงอยู่ยังไม่มั่นใจนะครับวันนี้กลับมาก็เจอเอกสารชุดเดิม นะครับ ที่มีปัญหานะครับ ที่ผ่านมานะครับก็คือบัญชีธนาคารที่เราจะต้องโอนเงินให้กับจังหวัดการ ขอให้ไปตรวจสอบ เลขที่บัญชีนะครับไปอัพใหม่นะครับว่าตอนนี้มีการปรับเลขที่บัญชีจากสิบหลักเป็นสิบสองหลักอะไรเหล่านี้แล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ กรณีที่ท่านใช้ บัญชีธนาคารซึ่งไม่มีการเคลื่อนไหวก็เอาเอกสารมาให้ครบหนังสือมอบอำนาจอะไรให้เรียบร้อยนะครับซึ่งทางผู้แทนของผู้ค้ามาตราเจ็ดที่ข้างหลังจะให้ความเข้าใจแล้วก็ให้รายละเอียด
ขอบคุณมากค่ะ อย่างที่ทางผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดได้ยืนยันกับท่านแล้วนะคะว่า จะมีการโอนเงินให้กับท่านตลอดเวลาแต่การโอนเงินให้กับท่านเนี่ย ต้องขอความกรุณานิดนึงนะคะว่าอาทิตย์แต่ละอาทิตย์เนี่ยอาจจะมีการใช้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น เวลาเวลาที่อาทิตย์สุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์เยอะพอผู้มาใช้สิทธิ์เยอะท่านก็ เกิดอาการตกใจว่าเออฉันจ่ายไปก่อนแล้ว
ว่ามีผู้ใช้สิทธิ์กับร้านท่านเยอะนะคะก็จะโอนเงินเพิ่มขึ้นไปนะคะเพิ่มขึ้นไปให้กับท่านหรือโอนให้ให้ให้ท่านเนี่ยเอ่อเท่ากับจำนวนเงินที่ท่านจ่ายคืนไปเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ทางผู้ค้าน้ำมันตามมาตราเจ็ดจะตรวจสอบ
แล้วจะได้รับไหม ท่านช่วย
รายละเอียดของข้อ
ช่วยทางกรมธุรกิจพลังงานเพื่อให้ผู้ใช้ได้รับใช้การใช้ก๊าซในราคาเดิมให้ให้ได้ใช้สิทธิ์ไปก่อนเงินเดี๋ยวทางผู้ค้ามาตราเจ็ดจะโอนคืนท่านนะคะในกรณีถ้าสมมุติว่าท่านต้องใช้ต้องมีผู้ใช้สิทธิ์มาใช้แต่ท่าน
ไม่ต้องจ่ายเงินไปก่อนนะคะอันนี้แต่ในช่วงแรกๆเข้าใจว่า ยังยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเราเองเราก็ไม่ทราบว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์กับร้านค้าใดเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอความกรุณานิดนึงว่า ในกรณีที่มีเมื่อมีผู้มาใช้สิทธิ์
ไม่ทราบถ้ามีคำถามนะคะเชิญได้เลยนะคะเราเราก็จะคุยกับท่านไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะว่า
มีมีคำถามก็เชิญนะครับ ก่อนที่ท่านจะส่งคำถามมาผมถามแทนท่านนิดนึงเพราะเป็นคำถามยอดฮิตเหลือเกินในในหลายหลายเวทีที่ผ่านมาคือ เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยร้านค้าจะได้สิทธิพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับฝากพี่สุภการตอบอีกสักนิดนึงก่อนครับ
นะครับนี่คือปัญหานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ บอกว่าในระบบสหกรณ์เองเนี่ย มันก็ต้องมีระบบ การขายซึ่งมันก็มีระเบียบว่าด้วยการขายสินค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเข้าสู่กระบวนการตรงนี้แล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่า รูปแบบการดำเนินการในส่วนที่ให้รายละเอียดมาสมมติผมเข้าใจก็ส่วนที่ชดเชยเนี่ย หมายความว่าเราต้องรับรับเงินจากลูกค้ารายนั้นน่ะร้อยเก้าสิบบาท หมายความว่ามันต่ำกว่าทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต่ำกว่าทุนสหกรณ์ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องระเบียบว่าด้วยการขายสินค้าถ้าต่ำกว่าทุนเนี่ยใช้อำนาจผู้ขายตรงนี้ไม่ได้ต้องผ่านมติกรรมการ แต่ความเป็นจริงแล้วคือตัวนี้จะมีการ
ตอบนะคะตอบเป็นหนังสือกลับมาหาทางกรมธุรกิจพลังงานแล้วนะคะว่าในกรณีที่ขายต่ำกว่าทุนเนี่ยขายเฉพาะในส่วนที่ที่ได้รับสิทธิ์คือยกเว้นเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะคุณขายต่ำกว่าทุนได้นะคะ อันนี้เป็นคำถามข้อที่หนึ่งตอบแล้วนะคะ คำถามข้อที่สองก็คือร้านค้าย่อยต่างๆนะคะที่ ลงชื่อและมีรหัส ได้เข้ามาพบมาตราเจ็ดเพื่อทำความเข้าใจกัน เพื่อที่จะทราบว่า สิทธิประโยชน์ของคุณเนี่ยคุณได้อย่างเดียวไม่มีเสียเลย
เรียกเงินในส่วนนั้นคืนมาซึ่งโครงการนี้เราก็ยัง
นะคะไม่ต้อง
รัฐบาลก็ยัง ทำไปเรื่อยๆนะคะยังไม่มีกำหนดว่าจะมีการสิ้นสุดโครงการเมื่อเมื่อไหร่นะคะเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เนี่ยเราเพื่อสร้างความมั่นใจเราถึงได้ไม่ได้มาจัดในเวทีย่อยๆของแต่ละจังหวัด